เนี่ย
ฉันเหรอ
หาเขาไปเล่นกันนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ใช่ดูกล้ามฉันสิโคตรใหญ่เลยอะ <laughs> กล้ามฉันใหญ่มากๆเลย
กล้ามใหญ่เหรอ โอเคเดี๋ยวไปร่วมแจม
ดูกล้ามฉันไว้นะจ๊ะ ใครวะเนี่ย ก็จะโชว์กล้ามมันมีปัญหาหรือเปล่าโอ้ยกล้ามใหญ่ <laughs> ดูมันอิจฉาฉันสิ มันไม่มีกล้ามละสิมันมีกล้ามละสิ
งั้นเหรอมีจะให้ด้วยนะ
เฮ้ยนั่นมันผีนี่นะ
เออไม่ต้องกลัวหรอกเรามีพี่กล้ามโตอยู่
ใช่ไหมพี่การโต
คิดว่าฉันกลัวแกเหรอ นี่กินปลาแล้วกินขี้วะเนี่ยกูไม่ไหวแล้ว
ลูกพี่
อ้าว ชิบหายละ
<laughs> สบายใจจริงๆได้ค่ะ พวกอวดดีเนี่ย นี่แกชักจะสบายใจไปแล้วนะ
ถึงตอนที่7ละโคตรดีเลยการ์ตูนเรื่องนี้ เจ้ากล่องจานเจมกูเป็นไรวะเนี่ยแปลกๆแล้วเอา ฮะช่องอะไรเนี่ยไม่ใช่ช่องบูมเหรอเฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะผีมาได้ไงวะ โอ้ยผี เอาเขาป๊อปคอร์นกู กินขี้
ว่าแต่ นี่ฉันควรจะดีใจใช่ไหมเนี่ยกินปลาโคตรแหลก
<laughs> นั่นแหละของดี เอาละเธอก็อยู่นี่นะส่วนฉันจะไปทางอื่นแล้ว
ดารามาจากไหนวะเนี่ยโคตรหล่อเลยดูดิโอ้โห ดูทั้งขาทั้งตูดโอ้ดูดิโคตรหล่อเลยใครวะเนี่ย
หลงตัวเองชะมัดต้องโดนอะไรสักอย่างแล้ว
ใครเอ่ยที่หล่อสุดในปัตตภีฉันไง <laughs> อะ กระจกอันใหม่ว้าวหล่อก็ได้มีเย้ อย่านะ โอ้ยตายกูอ่ะ
<laughs> ลายต่อไปใครกันนะ
ให้เพื่อนน่าสนใจแลกหอยกับเราไหมเอาสิเพื่อน
ฮันแน่มีส่งของกันด้วย อย่างนี้ต้องเปลือกแล้ว
โอเคยินดีที่ร่วมภารกิจนะเพื่อนเสียงอะไรวะเนี่ยหาเสียงอะไรเหรอเฮ้ย
เสียงคนที่จะมาตุยพวกแกไงล่ะ
จำได้ว่า quest ไปฝั่งนี้เนี่ยนะโอเคฮะ ใครวะนั่นน่ะไม่เหมือนอมองอัสเลย ชักกี้ ชักกี้ อะไร ตายตายตายแน่ๆเลยฮะ อ้าว หายไปไหนแล้ววันนี้ฮะนี่แกน่ะหาหลอกคนไปมั่วได้เวน มึงโดนกูตบแน่ เอาละนะ
แค่ความกูรู้ตัว
สงสัยต้องหาอาวุธไปแล้ว
นี่นาย
อะไรวะนั่นน่ะ
ฆ่าคนละ
มาแล้วเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ฉันนะเดี๋ยวก่อน
<laughs> ตามแผนฉันเลยล่ะพวกแกนะ
ลอง ฮะ
เจ๋งแจ๋วไปเลย ช่วงนี้จะคิดถึงบ้านมากเลยล่ะเพื่อน
ขี้หอคือกันฮะ
ไปเร็ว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 ทำไมต้องเป็นฉันด้วยเนี่ย โอ้โหได้พลังมาเฉย
นี่มันเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ย
จนพบศพสีเขียวนอนตายใต้สะพานลอย
ไอ้นี่เหรอวะเนี่ยฮะ มันซอมบี้ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรวะฉันเจอผีปากเหม็น
มันเจอแต่เรื่องแปลกๆใช่ไหมช่วงเนี่ย
ฉันเจอชักกี้ด้วยล่ะ
ฉันเจอผีเลยนะฮะ
เอ้ยอะไรวะ
เฮ้ยไม่ดีแล้ว
สวัสดีครับเป็นเด็กดีครับ
เด็กดีบ้าอะไรเนี่ย
ต้องรีบหนีต้องรีบหนีต้องรีบหนี สวัสดี
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่ฉันน่ารังเกียจแล้วแต่ว่าเขาไม่หนีอะไรกันสวัสดีครับเป็นเด็กดีครับ อย่างนี้ต้องเผา ให้หมด
เผาไม่ดูกูเลยไอ้เวรเอ้ยนี่
อร่อยมากๆมันแน่อยากกินเหรอเอาไปสิฉันให้
ขอบใจ ลองดิ
นี่มันไอติมชั้นดีอะไรของมันวะเนี่ย ช่วงนี้ก็ออกไปไหนไม่ได้ร้อนก็ร้อน ต้องเอาไอติมนี่แหละเป็นตัวที่จะแบ่งเบา
เฮ้ย
ฮัลโหล
นายชอบไอติมเหรอแล้วรู้หรือเปล่าว่ามันทำมาจากอะไรอ่ะ เอาละแกไปจัดการมันซะ
ไอ้หมอนี่สินะอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะ ใจกูเกือบเต้นออกมาแล้วโอ้ย นี่คือ อาวุธอย่างสุดท้ายสินะที่จะสู้กับมัน โอเค ต้องจัดสักดอกไม่ลองไม่รู้
อะไรเหรอ
แก
ก็มาดิ
เอาละนะ เตรียมตัวเตรียมตูด
แรงเยอะชะมัดเลย ไม่
ฉันไม่อยู่แล้ว ต้องรีบหนีเอามันหนีก่อนหนังสือเนี่ยอันตราย
ไอ้อันตรายแถวนี้
ต้องรีบหนีต้องรีบหาอะไรนั่นเสียงใคร เดี๋ยวเดี๋ยว หนีไม่ทันแล้ว เจ็บชะมัดเลยนี่ฉันอยู่ไหน นี่มัน
คันตูดจังเลยโอ้ยหัวฉันเลือดไหลเต็มเลยอ่ะ ว่าแต่นี่มันคืออะไรกันวะเนี่ยว้ายชิแค่หลุดหัวไอ้อะไรวะเนี่ย ย
ฮ่าฮ่า
แสบตาชิบหาย
ผมมีชื่อว่า
นี่
กระดูก
กระดูก
วันนี้ผมจะมา
จะมา
ผมจะมา
กูละ
คือว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนที่จะมารักษาความปลอดภัย
ไอ้บ้าเอ้ย ก็รีบบอกกูหน่อยสิวะไอ้เวร ปล่อยให้กูร้อนจะแสบขอบแล้วเนี่ย
ให้ช่วยอะไรไหมครับ
จัดการมันที
จัดการเลยครับ ได้เลยครับ ว้า มันเอาจริง
น้อยหน้าเอ้ย นี่แก อย่ามาขวางทางแกได้ไหม
โอ้ ไม่ไหวแล้วจ้ะนายจ้า ผมไม่ไหวแล้วจ้ะนายจ้า
ส่วนแก ได้ตายแน่